ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน มีอยู่ น่าจะ4ลัคนาราศีด้วยกันที่โดดเด่นนะ ในเรื่องของการเงิน นะครับเดี๋ยวจะมีหมวดโชคลาภด้วยนะการเงินนี่คือเงินที่เราทำมาหากินมา ทำมาหาแดกกันแหละใช่ส่วนไอ้โชคลาภเนี่ยหมายถึงไอ้ลาภที่แบบมาแบบเราไม่ได้คาดคิดเลย จะเรียกว่าลาภลอยก็ไม่ผิดนักอย่างนั้นแหละลาภคนละอย่างกันนะบางคนเขาก็ไม่ทำงานไงสมมุติบางคนเขา อยู่กับแฟนเขาไม่ทำงานอย่างเงี้ยแต่เขาชอบเสี่ยงโชคแล้วเขามีลาภลอยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟังเข้าใจไหม ลัคนาราศีที่จะโชคดีนะครับในเรื่องของการเงินในเดือนกรกฎาคม ต้องบอกว่าโชคดีผมใช้คำอื่นไม่ได้นะครับต้องบอกเลยว่าโชคดีในเรื่องของการเงินนะ หนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในนั้นคือชาวลัคนาราศีอะไร <coughs> หนึ่งในนั้นคือชาวลัคนาราศี <laughs> กุม นะครับลัคนาราศีกุมคุณจะโชคดีในเรื่องของการเงิน นะจะมีรายได้พิเศษอินคัมหรืออะไรที่ดีๆเข้ามายันนะครับหนึ่งลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงิน กับดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวพฤหัสดวงเดียวกันทับลัคนาราศีกุม แล้วก็ทับในลักษณะที่เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ด้วย นะครับนี่แหละครับจึงเป็นนะครับความโชคดีของลัคนาราศี กุมในเรื่องของการเงิน นะโชคดีมากโชคดีมากในเรื่องของการเงิน นะครับจะมีอินคัมต่างๆเข้ามานะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วนะครับคุณยัง เรียกว่ามีแพลนอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ายังไงล่ะไปคุยเรื่องเงินเรื่องอะไรไว้สำฤทธิ์ผลแน่นอน นะครับสำฤทธิ์ผลแน่นอนนะครับ อ้าวถัดจากลัคนาราศีกุมนะครับ ถัดจากลัคนาราศีกุมนะครับเป็นลัคนาราศีอะไร ฮะที่จะโชคดีในเรื่องการเงินในเดือนกรกฎาคม นะครับลัคนาราศีอะไรที่จะโชคดีในช่วงเดือนกรกฎาคม <laughs> ลัคนาราศีธนูครับ ลัคนาราศีธนูครับ เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีมากในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคม นอกจากดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนการเงินแล้วสถิตเป็นเกษตราธิบดีแล้ว ยังมีดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในตำแหน่งราชาโชค นะจะมีอินคัมพิเศษต่างๆเข้ามามากมาย โชคดีนะการเงินของชาวลัคนาราศีธนูจะดี นะครับติดต่ออะไรก็จะได้ผลคุณจะเริ่มติดต่อเจรจาอะไรก็แล้วแต่สำเร็จดี นะครับธนูนี่มาทั้งงานแล้วก็เงินแล้วนั่นเนี่ย กับดาวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ นะครับฉะนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินในเดือนกรกฎาคมนะอินคัมเข้ามาหลายทางแต่ขอวงเล็บนิดนึงรายจ่ายก็ไม่เบาเหมือนกันชาวลัคนาธนูแต่ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับอ้าว ท่านใดเข้ามาแล้วทาง Facebook Fanpage นะ กดไลค์กดไลค์ไลค์ กับหัวใจให้หน่อยเถอะนะจะเป็นลมแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ตายแล้ว ไม่กดเข้ามาแล้วฉีดเข้าตาตัวเองเนี่ย <laughs> นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะโชคดีในเรื่องการเงิน นะครับ ลัคนาราศีต่อไปที่จะโชคดี ในเรื่องของการเงิน นะลัคนาราศีต่อไปที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน เป็นลัคนาราศีที่ แรกเลยคือกุมนะสองคือ อะไรสองคือ ธนู ลัคนาราศีที่สามคือชาวลัคนาราศี <laughs> ลัคนาราศี กัน แต่บอกก่อนนะกันจะโชคดีอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวดาวจะย้ายแต่ก็ยังจัดว่ายังโชคดีในเรื่องเงินแหละ ไม่ขี้เหร่หรอกผมจัดกันเข้าไปด้วย มีใครลัคนาราศีกันบ้างนะจะโชคดีนะในเรื่องของการเงิน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมากขึ้น นะแล้วก็จะคุยเจรจาอะไรเรื่องเงินก็รีบๆจัดซะก่อนที่ดาวศุกร์มันจะย้ายเข้าใจไหมชาวกลุ่มทุกท่านชาวกันทุกท่าน นะครับแต่อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกันที่ผมบอกโชคดีในเรื่องของการเงิน อันนี้มันหมายถึงการทำมาหากินล้วนๆนะไม่เกี่ยวกับลาภลอยนะครับไอ้ลาภลอยนี่อยู่ในหมวดสุดท้ายเดี๋ยวผมบอกไว้ให้อีกทีหนึ่งคุณจะได้แยกแยะให้ถูกที่ผม พยายามแบบว่าให้คุณเพื่อนๆทุกท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุดเพราะว่าบางคนไปเข้าใจว่าเฮ้ยบางคนเขาอาจจะเป็นอะไรอ่ะอาจจะเล่นหุ้นอยู่บ้านอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องของลาภลอยหรือเปล่าหรือบางคนเขาเสี่ยงโชคอย่างเงี้ย ใช่ไหมนะฮะฉะนั้นเราต้องเข้าใจหมวดหมู่ก่อนทีนี้เรื่องของการเงินเนี่ย นะฮะ จากกุมมาถึงธนูแล้วก็มาถึงกันนะดาวศุกร์ไปเป็นราชาโชคนะดาวศุกร์ไปเป็นราชาโชคฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันการเงินก็จะดี ในช่วงเดือนกรกฎาคมหยิบจับอะไรก็จะสำเร็จสำลิดผลได้ผลนะครับอ้าวทางเพจ Facebook Fanpage ขอหัวใจขอไลค์หน่อยนะ ใครไลค์ผมใครกดไลค์กดหัวใจเนี่ยขอให้เงินทองไหลมาเทมา ใครโสดขอให้ได้คู่ได้แฟนที่ดีนะสุภาพสตรีขอให้เจอผู้ชายที่ดีสุภาพบุรุษขอให้เจอสุภาพสตรีที่ดีน่ารัก นะครับนะเข้าใจแล้วนะครับนั่นแหละคือชาวลัคนาราศีกัน นะ ลัคนาราศีต่อไปที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน ถัดจากลัคนาราศีกันในช่วงเดือนกรกฎาคมตรงนี้ ได้แก่ชาวลัคนาราศีอะไรครับ ได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร นะถือว่ายังโชคดีในเรื่องการเงิน นะครับชาวมังกร นะเหตุผลเพราะว่าอะไรดาวพฤหัสเองนั้นก็ไปลอยอยู่ในภพการเงิน นะไปลอยอยู่ในภพการเงิน นะครับดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในภพการเงินแล้วก็ไปตีโกนกับดาวราหูไปอยู่โทษไปอยู่ในเรือนของดาวราหูดาวราหูเองก็ตีโกนถึงลัคนาราศีมังกร ทำให้ชาวมาลัคนาราศีมังกรเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับ ลัคนามังกรนะติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆมักจะได้ผลดี นะมักจะได้ผลดีแล้วก็ คุยอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเงินนะ happy happy จริงๆหรือจะมีเขาเรียกว่าทำธุรกิจที่สองก็สำเร็จ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็สำเร็จ happy ได้ผลดีมากใครเนี่ยอะไรเนี่ย ตาต้าบอกหลงรักอาจารย์แล้วค่ะโอ้ย ไปรีบใช้ Google Map เลยโธ่ จะได้ เดี๋ยวก็หลงอะไรเนี่ย <laughs> นะครับ <laughs> เอากดเอฟเฟกต์ผิดอีกกู ไอ้ นะโอเคนะ นั่นแหละคือชาวลัคนาราศีมังกรคืออีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินนะ อีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน นะมีอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน นั่นก็คือชาวลัคนาราศี พิจิก <laughs> พิจิกจะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นลอยอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ นะปทุมเกณฑ์นะครับเป็นปทุมเกณฑ์ไปอยู่ในเรือนของดาวราหูและดาวราหูเองนั้นก็ไปได้ตำแหน่ง นะก็ไปได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์เป็นกีตะเกณฑ์นั่นก็ทำให้ชาวลัคนาราศี พิจิกนั้นจะโชคดีในเรื่องของการเงิน นะเป็นอีกหนึ่งลัคนาเลยที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับ คุณเฮงเฮงมึนตึบบอกว่าอาจารย์ขาเมื่อไหร่สวรรค์จะประทานพรให้หนูสักทีคะ ไปเปลี่ยนนามสกุลไปมึนตึบอย่างเงี้ยสวรรค์เขาไม่ประทานพรให้หรอกคนอะไรว่านามสกุลมึนตึบชื่อก็เฮงเฮงก็ดีหรอกนามสกุลมึนตึบโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงถูก นะอ้าวโอเคนะชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ดวงการเงินจะดีมากนะครับ รายได้ที่2หรือโปรเจกต์อะไรที่คิดจะทำก็จัดไปอย่ารีรอ นะครับเลิกจิตตกเลิกคิดมากได้แล้วมีอะไรที่เราทำแล้วมันจะได้รับความสำเร็จก็ให้รีบๆทำซะนะชาวลัคนาราศีพิจิกกับความโชคดีในเรื่องของการเงินอ้าว ทาง Facebook Fanpage ขอไลค์กับหัวใจหน่อยเร็ว ก่อนที่สินแสหมิงจะเป็นลมนะ <laughs> นะ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับสินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง สินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล